สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการนอนในรถนะฮะ เมื่อกี้มี FC ท่านหนึ่งที่คอมเมนต์มายังทางของ YouTube นะครับ ที่เขาบอกว่าเขากำลังจะลองปรับตัวนอนในรถบ้างเพื่อ ประหยัดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่อง การเดินทางที่จะต้องไปเช่าห้องนะฮะ เห็นน้องเขาบอกว่า เขาเป็นเซลล์นะเป็นเซลล์น่าจะเป็นเซลล์ขายของ หรือว่าอาจจะต้องเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆ ที่จะต้องไปพักแรมตามโรงแรมบ้างบังกะโลบ้าง หรือว่าตามห้องพักต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายสูงนะขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ 400-500 แล้วต่อคืนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีรถที่สามารถนอนได้เนี่ยนะครับ เราลองปรับแต่ง ไม่ว่าจะเป็นด้าน ในกระบะรถ หรือว่ารถเรามีหลังคาแครี่บอยอยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นรถแคปรถสี่ประตูก็แล้วแต่นะฮะ การที่นอนอยู่กับรถเนี่ยมันก็ช่วยให้ประหยัดได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อะไรมากนะ หมายถึงว่าเราไม่ซีเรียสมากว่ามันจะต้องนอนยืดแข้งยืดขานอนแบบห้องแอร์สบายๆอะไรประมาณเนี้ยผมว่านะ การที่เรา นอน บางทีเรานอนลำบากแต่ทำให้เรามี เงินเหลือเยอะขึ้นมันก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราติดหรูเราติดสบายก็อย่างนั้นก็ต้องนอนโรงแรมนะไม่ว่ากันนะฮะแต่ว่ามีบางท่านเนี่ยนะครับไม่ได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องการนอน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะนอนในรถเนี่ยนะครับ ในแต่ละคืนของเราหรือว่าในแต่ละวันของเราเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งจ่ายค่าโรงแรมนะฮะวันละ 400-500 บาทอะไรประมาณนี้มันจะช่วยให้เราประหยัดได้เยอะเลย แต่ว่า มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ FC ท่านนี้ถามมาว่า ลองพูดถึงเรื่อง ปั้มน้ำมันที่เราจะต้องอาบน้ำหน่อย หรือพูดง่ายๆว่าการที่นอนในรถเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่เราจะไปอาบน้ำที่ไหนล่ะนะฮะทีนี้ผมอยากจะพูดถึงว่าถ้าท่านนะฮะเป็นผู้ที่เดินทางไปตามจังหวัดต่างๆนั้นนะครับ ท่านจะไปพักแรมอยู่แถวไหน ท่านจะไปทำธุระอยู่ตรงไหน หรือว่าท่านจะนอนในรถอยู่บริเวณแถวแถวไหน ท่านควรที่จะต้องสำรวจพื้นที่แถวๆนั้นก่อนว่าเขามีปั๊มที่จะอาบน้ำได้ไหมนะครับ เพราะว่าปั๊มบางปั๊มเนี่ยไม่มีที่อาบน้ำนะฮะปั๊มบางปั๊มมีที่อาบน้ำส่วนมากก็จะเป็นปั๊ม PT นะฮะก็เคยเห็นมีเอสโซอย่างเงี้ยนะก็เคยเห็นมีนะครับ แต่ว่า ของเชลหรือว่าของอย่างอื่นเนี่ยนะฮะบางครั้งก็มีแต่ก็มีน้อยก็มีนะฮะแต่ว่าถ้าเราเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยเราควรจะต้องสำรวจเส้นทางของเราก่อนว่าเราจะเดินทางจากตรงนี้ไปสู่จังหวัดนี้ และจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยบริเวณใกล้เคียงตรงเนี้ยมีที่อาบน้ำไหมถ้ามันไม่มีนะครับ เราก็เตรียมอาบตั้งแต่ พูดง่ายๆว่าเราต้องลองหาปั๊มก่อนที่มันจะถึงจุดมุ่งหมายเรานะฮะเราก็อาบน้ำในปั๊มซะนะครับในปั๊มเนี่ยมีที่อาบน้ำสบายๆนะครับ แต่เป็นบางปั๊มนะฮะบางปั๊มก็ไม่มีเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่า เป็นตัวผมเองนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องอาบน้ำแต่ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้อาบน้ำนะผมอาบน้ำนะครับก็คือผมจะใช้วิธีการบางทีเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยนะครับนะลองสำรวจดูแล้วเอ๊ะเราไม่อยากจะไปปั๊มอื่นนะสมมติว่าปั๊มเนี่ยเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ลองเข้าไปห้องน้ำสำรวจดูนะครับว่าเขาจะมีห้องเอาไว้สำหรับถ่ายหนัก มีถ่ายเบามีห้องอาบน้ำมีแต่ถ้าเกิดห้องอาบน้ำไม่มีนะครับ ผมเคยใช้วิธีการที่ ใช้อ่าง นะครับอ่างแล้วก็ขัน นะฮะที่เอาไปทำธุระหนักนะก็เคยนะครับ ก็คือมันไม่มีที่อาบน้ำจริงๆอ่ะไม่รู้จะทำยังไงนะฮะมัวแต่สำอางมัวแต่ถืออย่างงู้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องได้อาบน้ำกันนะฮะนอนเกาคันไปลิงอยู่อย่างนั้นนะครับนะฮะก็ เปิดน้ำนะครับแต่จะต้องดูนะที่มันมีก๊อกน้ำเปิดได้นะครับแล้วก็เปิดน้ำให้มัน แรงๆนะครับแล้วเราก็พยายามล้างถังเนาะ เปิดน้ำประปาใส่ไปแล้วก็ล้างถังให้สะอาดนิดนึงแล้วก็เปิดน้ำใหม่เข้าไปนะครับส่วนขันก็ล้างๆนิดนึงเนาะ เราจะมีครีมอาบน้ำอยู่แล้วครีมยาสระผมอยู่แล้วนะครับเราก็เอาครีมอาบน้ำของเราแหละล้างๆถูๆหน่อยก็คือให้มันสะอาดในระดับหนึ่งแล้วก็ เปิดน้ำใหม่ใส่เข้าไปนะครับขันแล้วก็ตักรถได้นะครับนะฮะอย่าไปถือนะครับถ้าคนเดินทางเนี่ยถือไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นบางคนนะบางคนเขาก็ไม่ทำแบบนี้แต่ผมทำนะครับหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้ ฝักบัวที่ฉีดตรงนั้นนะครับ ผมก็ถอดหัวมันออก <laughs> นะฮะหรือไม่ก็ บีบเอายางรัดบีบมันเลยนะครับยางรัดบีบให้มันเปิดน้ำตลอดอะไรประมาณนี้แล้วก็ใช้ตรงนั้นแหละอาบนะครับก็อาบได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ถืออะไรมากมายเพราะว่าคิดว่าถ้าการเดินทางของเรานั้นนะฮะมันจะต้องมีอุปสรรคอยู่แล้ว เราต้องยอมแลกกับค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเราอยากอาบน้ำสบายๆนอนห้องแอร์เราก็ต้องไปเช่าห้อง 500-600 400-500 นะครับแต่ถ้าเรามีรถที่จะนอนได้หรือว่าเรานอนในรถได้นะครับไอ้เรื่องอาบน้ำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สักเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับอันนี้ต้องพูดก่อนว่ามันขึ้นอยู่ที่บุคคล นะครับบางคนถ้าเขาต้องการพักผ่อนจริงๆแล้วเรื่องค่าโรงแรมต่างๆนานาหมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานบริษัทเป็นเซลล์เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายเองเนี่ยนะครับ รายได้มันไม่เหมือนกันและก็มีวิธีการจ่ายค่าห้องเนี่ยไม่เหมือนกันนะบางทีนะครับหรือว่าบางที่เนี่ยนะครับถ้าว่าคนเป็นเซลล์เนี่ยนะครับเขาก็อาจจะมีค่าห้องให้นะครับก็เราก็ไปอาบน้ำตามโรงแรมได้นะครับพักผ่อนแบบสบายๆได้แต่ถ้าเกิดว่า เรา ค้าขายเองหรือว่าเราทำธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ว่าเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่บางอย่างที่เราจะต้องไปแล้วก็แบบว่าก็คือเราต้องการ save ค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็นอนในรถก็ได้นะครับอาบน้ำเอาเราก็อาบตามปั๊มก็ได้นะครับมันไม่ใช่เรื่องยาก ขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่านะครับนะฮะดังนั้น ที่ผมเนี่ยนะฮะ ทำคลิปนอนในรถหรือไม่ก็เดินทางไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับผมก็จะพยายามอาบน้ำตั้งแต่เย็นนะครับอาจจะไปอาบบ้านเพื่อนบ้างอาบตามปั๊มบ้างอะไรเงี้ยอาบตั้งแต่เย็นเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมนะผมไม่ได้ทำงานอะไรให้เหงื่อแตกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องเหนียวเหนอะหนะอะไรประมาณนี้นะครับก็เราก็ดูช่วงที่ว่าพอเย็นๆใกล้ๆมืดหน่อยเราก็อาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ที่นอนมันหาไม่ยากอยู่แล้วจอดตามปั๊มก็ได้นะฮะวันนี้ผมก็จอดนอนที่ปั๊มนะครับก็ชิวๆสบายๆเนี่ยก็คือชีวิตของผมแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เอามา ถ่ายทอดบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะสำหรับคนที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาบน้ำหรือว่าทุกข์กายทุกใจเกี่ยวกับว่าเอ๊ะไอ้นอนในรถมันพอนอนได้แต่ถ้าเราอาบน้ำจะไปอาบที่ไหนวะนะครับท่านลองสำรวจเส้นทางที่ท่านไปนั้นนะครับก่อนที่ท่านจะถึงจุดหมายหรือว่าจุดหมายที่ท่านกำลังจะไปนั้นมันมีปั๊มที่สามารถอาบน้ำได้หรือไม่ท่านก็ลองแวะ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 หาดูนะเพราะบางคนเนี่ยวิ่งประจำเส้นทางเนี่ยอาจจะวิ่งเส้นนี้ตลอดเลยวิ่งเส้นนั้นตลอดเลยอย่างเงี้ยเราก็สามารถแวะตามลายทางของเราดูได้นะว่า ปั๊มไหนที่เราสามารถอาบน้ำได้เราก็อาบปั๊มนั้นโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราไปถึงจุดหมายแล้วแล้วเราทำงานแล้วเนี่ยนะครับเรากำลังจะนอนแล้วมันนอนไม่ได้เราจะต้องอาบน้ำเนี่ยนะครับเข้าใจนะว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ยบางครั้งมันจะต้อง มีเหือตรงเหือแตกมั่งอะไรประมาณเนี้ยนะฮะไม่ว่าจะยกของทำนู่นทำนี่ทำนั่นเหือมันก็ออกมันก็ทำให้เรานอนไม่หลับนะฮะก็ถ้ามันสุดหนทางจริงๆก็เอาหนทางที่ผมแนะนำไปแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูนะจริงๆมันก็อาบได้นะครับนะอย่าไปซีเรียสมันเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเราอย่าคิดว่า ชีวิตมันต้องเลิศหรูอยู่ตลอดนะฮะมันให้มีขึ้นมีลงบ้างมีให้หวานมีขมบ้างมีเผ็ดบ้างอะไรเงี้ยมันก็คืออีกรสชาติหนึ่งสำหรับชีวิตนะครับโอเควันนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครที่คิดที่จะนอนในรถหรือว่าไปจอดนอนตามปั๊มหรือตามสถานที่ต่างๆเนี่ยไอ้เรื่องอาบน้ำเนี่ยนะฮะก็ลองเสาะหาดูนะว่าปั๊มที่เราไปนอนมันมีไหมหรือว่าตามตลาดทั่วๆไปที่เขาเป็นโรงจ่ายนู่นนี่นั่นโรงจ่ายตลาดอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะมีห้องน้ำอยู่เราก็ เวียนหาทัวร์ดูเอาก็ได้นะครับก็ถือว่าไปซื้อกับข้าวอาจจะแวะไปอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยนะตลาดนัดบางที่เขาก็มีที่อาบน้ำให้นะก็เสีย3บาทหรือไม่ก็5บาทนะแต่ถ้าตามปั๊มเราต้องพยายามแวะให้ดูบ่อยๆหน่อยว่า ปั๊มเนี้ยมันมีที่อาบน้ำไหมแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่มีก็ไม่เป็นไรต่อไปเราก็ไม่ต้องแวะถ้าปั๊มไหนมันมีเราก็แวะบ่อยๆนะครับเพราะเส้นทางแต่ละที่เราใช้แต่ละครั้งแต่ละวันเนี่ยนะครับมันก็มีปั๊มไม่เยอะสักเท่าไหร่หรอกนะครับอยากให้เพื่อนๆลองสำรวจดูนะครับมันจะช่วยทำให้คุณประหยัด ค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าห้องของคุณได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับอย่างเช่นวันนี้ผมเนี่ยนอนอยู่ในรถนะครับก็ แอร์ก็ไม่ได้ติดนะไม่ได้ติดแอร์ไม่ได้ปั่นเครื่องติดแอร์แล้วก็ นอนในรถแบบชิลๆสบายๆอากาศก็กำลังดีกำลังดีเลยนะครับปกติเนี่ยนะครับ ที่ผมนอนอยู่ตรงนี้นะครับลมมันจะพัดมาจากทางด้านถนนนะครับเอาฝุ่นเข้ามาด้วยนะครับมันก็จะ อาจจะเราเปิดพัดลมมันก็อาจจะมีมาเข้าในห้องเก๋งเราบ้างเป็นบางส่วนแต่วันเนี้ยและก็ตอนเนี้ยนะครับเดือนนี้มันเป็นเดือนพฤศจิกาแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ จะเริ่มหนาวแล้วแหละนะครับทีนี้ลมมันจะพัดมาทางด้านหลังนะครับแล้วก็เปิดหูช้างนิดนึงนะครับลมก็จะพัดมา เวียนเย็นสบายช่วงนี้อากาศหน้าหนาว นะครับคือมันเหมือนกับว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเพียงแต่ว่า มันไม่ได้หนาวอะไรจริงจังอะไรขนาดนั้นหรอกเพียงแต่อากาศมันก็กำลังดีกำลังดีเย็นๆกำลังดีนะฮะดังนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะนอนในรถนะครับนะก็ต้องพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็ต้องดู limit ของตัวเองด้วยว่าตัวเองทนความลำบากได้มากน้อยแค่ไหนวันนี้ฝากด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ